สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ การงานค่อนข้างจะลำบาก เหมือนอาจจะอยู่ในช่วงขาลง สำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย งานส่วนใหญ่อาจจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ต้องทำอะไรด้วยตัวเอง หวังพึ่งคนอื่นไม่ได้เลย การไปติดต่ออะไรกับใครก็แล้วแต่ อาจเกิดอุปสรรคปัญหาในการประสานงาน ระวังเรื่องของการแบ่งพรรคแบ่งพวก เราอาจจะเข้ากลุ่มกับเขายาก อะไรที่ตั้งใจที่หวังไว้ อาจไม่เป็นไปตามนั้น ให้ระวังคำพูดคำจา ไปพูดไปคุยอะไรกับใครก็ให้ระวังตัวด้วย อาจจะถูกนำไปพูดต่อทำให้เราเสียหายได้ สำหรับคนที่เป็นเซลล์ ระวังโดนลูกค้าเทนะคะ นัดแล้วเขาอาจไม่อยู่ หรือไม่รับนัด ต้องโทรเช็คให้ชัวร์นะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ตั้งใจทำอะไรไป ผลที่ได้อาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณหวังไว้ ผลิตสินค้าใหม่ออกมา ก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดการไว้ หรือทำโปรเจกต์ ทำโครงการต่างๆ อาจจะไม่สำเร็จผล อาจมีความผิดพลาด คนอื่นอาจจะไม่สนใจ ซึ่งคุณก็ต้องประคับประคองสถานการณ์ช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ พยายามแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆ ปรับปรุงการทำงานให้ดี และเมื่อผ่านจุดนี้ไปได้ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ อย่าเพิ่งท้อแท้หมดกำลังใจไปเสียก่อนนะคะ เพราะสิ่งดีๆกำลังรออยู่ข้างหน้าค่ะ ในเรื่องของการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ค่อนข้างจะติดขัด ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ ให้พยายามประคับประคองสถานการณ์ ถ้ามีหนี้สินอยู่ ก็พยายามหารายได้จากช่องทางอื่น และอย่าไปสร้างหนี้เพิ่มนะคะ ระวังสถานการณ์เงินขาดมือ คุณควรจะมีแผนสำรอง หรือมีเงินเก็บไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน หากมีใครมาขอหยิบยืมเงินในช่วงนี้ ถ้าปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปเลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะสูญเงินค่อนข้างมาก ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้อาจจะต้องโสดยาวๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าถึงคุณไม่มีใคร คุณก็อยู่แบบสบายๆได้ค่ะ ไม่ได้เครียดอะไร และช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เจอใครที่ถูกใจจริงๆนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์ ก็ไปได้เรื่อยๆ แบบชิลๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย ไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งอะไรกันแบบหนักหนาสาหัสนะคะ ก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ให้ดีขึ้นได้ ถึงแม้บางคนอาจจะอยู่ไกลกัน เช่นทำงานกันคนละที่ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรือน่ากังวลนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังรู้สึกคิดถึงคุณอยู่ นึกถึงคุณอยู่นะคะ ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีแน่นอนค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ระวังเรื่องอาการปวดท้อง ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นอาการปวดท้องประจำเดือน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพในช่วงล่าง การปวดข้อ ปวดเข่า ปวดขา เป็นตะคริว หรืออาการชาตามปลายมือปลายเท้าค่ะ โชคลาภ ในเรื่องของโชคลาภเขาบอกว่าให้ใช้เซนส์ของตัวเราเองค่ะ เชื่อความฝันของตัวเราเอง หรือเราได้ยินหูแว่วอะไรนี่แหละค่ะ ให้ลองเอาเลขนั้นนะคะ มาเล่นเป็นเลขนำโชคได้นะคะ